สวัสดีครับ วันนี้เราเดินทางไกลเมื่อวานเดินไปร้อยกว่าโลนะครับ ขั้นต่ำเวลาเราใช้ Wax เคลือบเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มันจะเงาใช่ไหมแต่ว่าเวลาเราโดนนกหรือโดนแมงอะไรเนี่ย ผมจะบอกว่า ใช้ Wax มันเคลือบรถมันจะเป็นดีนี่คือดีอย่างไรเนี่ยคุณเอามือลูบก็ปุ๊บก็จะออกเลยเห็นไหมครับเนี่ยหายเลย อ่าลองดูนะอันนี้นะ เป็น Wax เนี่ยไหมอยู่ตรงนี้นะอ่าอยู่ตรงนี้นะเออนะ เห็นไหมเรามือลูบปุ๊บเราก็ออกเลยเห็นไหมอ่านี่ข้อดีไอ้นี่อีกอันหนึ่งนะ ได้เห็นไหมครับอยู่ตรงเนี้ยชัดเจนไหม เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองอ่าเห็นไหม นี่อยู่นี่นะเอามือลูบปุ๊บก็จะออกเลยเออมันเป็นแบบนี้แม้กระทั่งตรงเนี้ยนะ เนี่ยเห็นไหมที่จุดอยู่ตรงเนี้ยมันจะมีหมองๆนะอ่ามือลูบปุ๊บก็จะออกเลยนี่ใช้นิ้วธรรมดานะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบนี้เห็นไหมออกเลยก็คือเวลาข้อดีเวลาใช้ Wax เคลือบเวลาขับทางไกลเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยเมื่อวานก็โดนหินมาปุ้งปุ้งปุ้งเนี่ยนี่หินก้อนใหม่เนี่ยเมื่อวานโดนสองก้อนเนี่ยครับ เนี่ยหินเมื่อวานโดนชัดเจนเลยเพราะว่าเราไปบุกลุกรังมาเมื่อวานนี่เห็นไหมครับเราก็เช็ดออกปุ๊บนี่ข้อดีการใช้เช็ด Wax เห็นนะครับนี่ขนาดใช้มือนะครับถ้าใช้ผ้านี้ จะดีกว่านี้นะมือผมยังสากนะเออ ก็เมื่อวานเราใช้ Wax กันนะ เคลือบรถมันก็จะได้ความเงาแล้วฝุ่นไม่เกาะเลยอ่ะ เนี่ย ฝุ่นไม่เกาะจริงนะเพราะว่าลุยแบบนี้เห็นไหมไอเนี้ย ไอนี้ผมไม่แน่ใจว่าเคลือบแบบนั้นนะเนี่ยเห็นไหมเออเคลือบอันนี้เคลือบเห็นไหมเวลาใช้แบบเนี้ย มันก็จะออกเลยแม้กระทั่งเนี่ยออกเลยแมงมีไหม แบบนี้คือออกเลยนะเนี่ย เราโดนน้ำหน่อยเพราะเมื่อวานเราลุยมาเยอะมากเออนะเนี่ยเห็นไหมคือออกเลย ถือว่าใช้ได้เลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมอันนี้ขี้นกเออเนี่ยเห็นไหมเคลือบแมงที่ตายเนี่ย ถือว่าโอเคใช้งานดีนะ ระดับหนึ่งเลยนะครับก็ข้อดีก็จบแล้วครับสวัสดีครับ